สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะพามาดูวิธีการทำโครงโต๊ะนั่งนะครับ จะเป็นโต๊ะวางของ แล้วแต่เราจะประยุกต์ใช้นะครับ สารพัดประโยชน์โดยสร้างจาก เหล็กแล้วก็ ใช้ฝีมือนะครับในการเชื่อมสำหรับ ช่างมือใหม่ก็ลองฝึกทำดูกันได้นะครับ ไม่จำเป็นต้อง เก่งเสมอไปนะครับ ขอแค่เราเรียนรู้นะครับ อันนี้ใช้เหล็กขนาด หนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะครับ เหล็กกล่องชุบกัลวาไนซ์นะครับ อันนี้ผมใช้เหล็กที่มีอยู่นะครับ อาจจะสเปค คละกันไปอยู่ที่เรานะครับ ตัวนี้เราตัดความยาวหกสิบเซน สองเส้นนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ความกว้างแล้วแต่เราจะเอาว่าต้องการเท่าไหร่ อันนี้ตัดยี่สิบเจ็ดเซนนะครับ จะได้ความกว้างไปถึงนู้น สามสิบเซนนะครับ เวลาประกอบเสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็เชื่อมเป็นฐานตัวนี้ก่อน เป็นแผ่นตัวนี้ก่อนนะ แผ่นพื้น เสร็จแล้ว ตีลังกา ตีลังกาหมุนลงมา ตัดเหล็กตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเหล็กขนาด หกหุนนะครับ ตัวนี้เหล็กสี่หุน หรือเราจะใช้เป็นไซส์เดียวกันเลยก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็นเหล็กกล่องทั้งหมดก็แล้วแต่เรานะครับ อันนี้อยู่ที่ ใครหาเศษหาเหล็กตรงไหนได้นะครับ อันนี้ผมมีเหล็กเก่าอยู่ ก็นำมา ประยุกต์นะครับ ดี ไอ วาย อันนี้ตัดขานะครับ ความสูงแล้วแต่เราต้องการ อันนี้ของผมสูง สิบเจ็ดเซนนะครับ ผมจะทำแบบเตี้ยไม่เอาสูงมากนะครับ เสร็จแล้วก็ตัดสี่ สี่เส้นนะครับ สี่เสา พอเราตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาค้ำยันเสานะครับ โดยตัวนี้เป็นเหล็ก สี่หุ่นนะครับ ค้ำยันไปตรงนี้สองฝั่ง เสร็จแล้วก็จะมายันตรงนี้อีกนะครับ ตรงกลางเพื่อที่จะขาจะได้ไม่ดึงไปอย่างนี้ ทางนี้ก็จะไม่ไป อันนี้ แข็งแรงนะครับ ตึงมากนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวพื้น อยู่ที่เราจะ ใส่เป็นเหล็กซอยเหล็ก หรือ จะปูด้วยไม้ อันนี้ผมจะปูด้วยไม้อัดนะครับ หนาสิบห้ามิล ตัดไม้อัดตามนี้ หนาสิบห้ามิลนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ไปหาไม้อัดเก่าๆที่มีอยู่ที่ไม่ได้ใช้ที่หลงเหลืออยู่นะครับ ที่ใช้แล้วแต่เป็นเหลืออยู่ จะเอามาตัดทำนะครับ ใช้ทั้งหมดตัวนี้ด้วยสองตัวนะครับ ผมใช้เป็นโครงสร้างโต๊ะ หรือจะใช้เป็นงานหลากหลาย ผมจะเอาไปเป็นบันไดนะครับ นี่บันไดเวที ไซส์เล็กนะครับ ขนาดเตี้ย ก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับ นี่แข็งแรงนะครับ นี่ แน่นเลย เดี๋ยวใส่ไม้อัดเข้าไปก็จะแข็งแรงขึ้นมาอีก ไม่มีโยกนะครับ ตอนนี้ตึงมาก ก็ลองไปทำกันดูนะครับ จะประยุกต์ใช้เป็นโต๊ะวางของโต๊ะนั่ง งาน ดี ไอ วาย ต่างๆ สามารถประยุกต์ใช้ได้นะครับ เราลองไปทำกันดูนะครับ ต่อยอดกันไป